โอเค วันนี้กูมาแปลกนิดนึง วันนี้กูจะมาปลูกผักนั่นเองอะ และกูจะได้ตัวอะไรวะ ไม่รู้ หนู หนูมันดีหรือเปล่าไม่รู้อะ แต่กูจะทำอะไรกับเจ้านี่อะ เห็นตรงนู้นไหม นั่นแหละ ตรงนู้นเลย <laughs> ว่าไง มาสกัดดีๆเจ้าหนูนี่หน่อย เออ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า กูย่อยไว้ก่อนนะ <laughs> มีกบเขียวไหม เป็นกบที่มึงให้กูใช่ไหมล่ะ ต้องมีอยู่แล้ว ตัวไหนวะ ฟ็อก ฟ็อกก็อยู่นี่ เฮ้ย นี่ ฟ็อกตัวใหญ่ๆ กบตัวบักใหญ่เลย น่าจะต้มแล้วอร่อยแน่นอน แต่ต้องมาเขตไง ซึ่งอีเวนต์อะไรไม่รู้เว้ย อ๋อ กูแม่งมีเมล็ดเยอะโคตรเยอะเลย และกูก็เพิ่งได้เมล็ดเชี่ยนี่มา ก็คือเห็ดนู่น ตั้งแต่เห็ดนู่น กูคราฟยังไม่เสร็จ มาเสร็จวันนี้ เออ เจริญไหมล่ะ แต่หาที่วางก่อน มันจะมีที่วางให้กูไหม ตรงนี้ละกัน มันโล่งๆดี ตอนแรกกูเอากระบอกให้ไปคราฟนั่นแหละ ไม่เห็นมาขายเลย กูเอาโปรแกรมมาขาย มาเป็นเมล็ดแทนเลย แล้วก็มีสต็อกขายอ่ะ งั้นวางไว้เหมือนกันเลยแล้วกัน อะไรนะ แบกหินหน่อยสิ อยากได้เห็ด <laughs> โอเค วางมัสเตอร์ แล้วก็สปีเกอร์บาบา บาบา ไม่รู้ดิ กูมีก็อดสปินเกอร์หรือเปล่าวะ ก็อดลี่สปินเกอร์กูไม่เห็นน่ะ แค่ใส่ให้หมดเลย อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้ปูลงน้ำไหม แต่ต้นใหญ่เปล่าบุ เป็นสต็อก มันก็ไม่ค่อยใหญ่นะ มันก็เล็กอยู่ เดี๋ยวกูก็ใช้สูตร ออกเกมแล้วเข้าใหม่เลย <laughs> ออกเกมคือกูออกเลยนะ กูออกจริงๆอะ แบบ ไม่เล่นเลยอะ ปล่อยให้มันเติบโตด้วยตัวเองธรรมชาตินั่นแหละ <laughs> กูก็แบบนี้แหละ เล่นๆนิดๆหน่อยๆอะ แต่ดูของก่อนว่ามีอะไรน่าซื้อเปล่า ไม่มี ต้นใหม่ก็ไม่มาขาย โอ้ เอ้ย มีอะไรเปล่า ก็ของปกติอะไรเงี้ยไม่มี Master Skinker เลยว่ะ กูใช้จนแม่งเหลือหนึ่งแล้วอ่ะ ก็ใช้กับมันเมื่อกี้ <laughs> โอเค วางไข่ แล้วก็ไงนะ ดูก่อน ดูก่อนว่า dragon fruit กูเป็นไง dragon pepper ราคาเท่าไหร่ เหมือนกูเห็นว่า300 ล้านใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรนะ น่าดูนะ โอเค น่าจะเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะ ทำการอะไรฮะ ออกเกมไงเนี่ยรอเชี่ยเลย